การลงพื้นที่ในจังหวัดพะเยาของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในโครงการสภานิติบัญญัติแห่งชาติพบประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาภายในจังหวัดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจากประชาชน จังหวัดพะเยามีแผนงานที่จะขยายถนนในเส้นทางที่เชื่อมกับจังหวัดอื่น และถนนที่ไปสู่ด่านชายแดนบ้านฮวก เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วย นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา กล่าวว่าได้มีการวางแผนการขยายเส้นทางคมนาคมโดยได้ศึกษาเส้นทางเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการขยายเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางบก ทั้งในส่วนของเส้นทางที่เชื่อมโยงกับจังหวัดอื่น และเส้นทางไปด่านชายแดนบ้านฮวก
ผมมองอยู่2ส่วนนะ คือส่วนของการพัฒนาเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางบก โดยเฉพาะการพัฒนาในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงระหว่างจังหวัด แล้วก็โชคดีครับผมได้ทราบว่ามีการศึกษา เรื่องมอเตอร์เวย์จากเชียงใหม่มาลำปางมาพะเยา แล้วก็จะไปทางเชียงราย อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญที่เชื่อมโยงในภูมิภาคของภาคเหนือตอนบน อันที่2คือเรื่องการพัฒนาเส้นทาง จากจังหวัดพะเยา เชื่อมโยงไปทางด่านชายแดนที่บ้านฮวก และเส้นทางนี้เองเนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังหลวงพระบาง นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันสามารถเชื่อมโยงไปยังเดียนเบียนฟูและฮานอยด้วยได้รวมทั้งจีนได้ เพราะฉะนั้นโอกาสการพัฒนาเส้นทางนี้เองจะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงในกรอบของแนวทาง R3A ด้วย แล้วก็อยู่ในกรอบของ GMS คือกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขงด้วยครับ
นายภูนศักดิ์ เมาะราศีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพะเยา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนพัฒนาระบบคมนาคมของจังหวัดพะเยา เพื่อเพิ่มศักยภาพการเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือตอนบน โดยระบุว่าได้วางโครงการเพื่อขยายช่องทางจราจรไว้ในหลายเส้นทาง โดยเฉพาะที่เป็นเส้นทางโลจิสติก อาทิ การพัฒนาช่องทางจราจรจาก 4 เลนเป็น 8 เลน บนทางหลวงหมายเลข 1 จากบ้านหม้อแกงทองสิ้นสุดที่บ้านห้วยเคียนเหนือ และการพัฒนาเส้นทางการเชื่อมโยง เชียงใหม่ พะเยา หลวงพระบาง ให้เป็น 4 ช่องจราจร ขณะเดียวกันเส้นทางช่วงระหว่างอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ถึงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ได้เตรียมที่จะปรับปรุงถนนและขยายเป็น 4 ช่องจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรให้กับประชาชน โดยคาดการงบประมาณไว้กว่า 4,000 ล้านบาท นอกจากนี้จะพัฒนาเส้นทางโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมขนส่ง พื้นที่บริเวณด่านบ้านฮวก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา และพัฒนาเส้นทางเพื่อเชื่อมโยงการค้าการลงทุนสู่จังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน แผนงานทางด้านการขยายเส้นทางเหล่านี้เป็นแผนงานของจังหวัดพะเยา ที่จะได้รับการสนับสนุนในการประสานงานจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนต่อไป ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเองก็มองเห็นถึงผลประโยชน์ของโครงการสนช.พบประชาชน ตลอดจนความร่วมมือของแม่น้ำสายอื่นๆ ที่ใส่ใจทุกปัญหาเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ผมคิดว่า ช่วยได้มากแน่นอน เพราะว่าปัญหาวันนี้เราเสนอปัญหาในกรอบใหญ่ๆอยู่ 4 เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของการพัฒนา ระบบชลประทาน เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนากวานพะเยา เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาด่านชายแดนที่บ้านฮวกอำเภอภูซาง ที่จะเชื่อมโยงต่อไปยังทางด้านลาว ด้านเวียดนาม และด้านจีน พูดในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติก การพัฒนาถนนหนทางที่จะเชื่อมโยง
ปิติพงศ์สมประกอบ สถาพรเกิดแพร่ ถ่ายภาพ สุดารัตน์สร้างถิ่น โทรทัศน์รัฐสภา รายงาน